นี่ลูกค้าดูได้เลย Spalding งานแบรนด์นะคะ แต่จริงๆอันเนี้ยก็คืองานญี่ปุ่นเนาะลูกค้ามันก็จะมีความเนื้อหนากว่าตัวของจีนหน่อย
ราคาห้าพันห้านะคะ
นะคะ โอเคค่ะ ห้าพันห้าร้อย บาทลูกค้าตัวนี้นะคะ ราคาไม่แรง แก๊ปครับอ่ะหยิบไปเลย นี่ แบรนด์ช่ำๆ
เปียนค่ะ
แชมเปี้ยนตัวของวีเป็นของ ไนกี้นะคะ ไนกี้ตัวนี้สีเทาแล้วสวยมาก ป้ายแท็กแดงด้วยลูกค้า เออ งานป้ายแท็กแดงด้วย
ทอมมี่ค่ะ
ทอมมี่ครับ อุ้ยสีขาวด้วย ลูกค้า โอเคเลย อ่ะตามด้วยของแอดฟ้าอะไร มันคืออะไร อ๋อการ์ตูน <laughs> อันนี้มิกกี้เมาส์นะ ลูกค้ามิกกี้เมาส์เป็นเอ่อ collab นะจ๊ะ collab งานดิสนีย์กับ Uniqlo นะจ๊ะ
สวยมากอ่ะ
สวยมากสวยมากลูกค้างานไซส์โอเคเลย หญิงชายได้ไม่ได้ติดเล็กนะจ๊ะ
เออ
ตัวนี้ไม่ได้ติดเล็กนะ ลูกค้าหญิงชายคละรวมค่ะ หญิงชายคละรวมค่ะ ลูกค้า
สวยจึ้งเลย
สวยจึ้งไม่เล่นนะคะ ตัวนี้ลูกค้าค่ะ เห็นไหมโอเคเลยนะคะ Global Work นี่
Global Work
Global Work สีดำป้ายห้อยมาเลยดำแบบดำสนิท ลูกค้านะคะดำสนิทเลย
ได้ค่ะ
ขอโคได
Crocodile ครั้บผมอุ้ยอันนี้สีดีมาก
ค่ะ
นี่เหลืองตัวนี้สวยมากลูกค้าเห็นไหมเลิศนะ เออ คอมเมนต์ว่าไงจ๊ะ กางเกงอะไรนะคาโก้
กางเกงคาโก้ขายาวมีรีวิวไหม
ไม่มีจ้ะแม่วันนี้ไม่ได้เปิดงานคาโก้นะ คาโก้ติดจองหมดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แชมเปี้ยน แชมเปี้ยน สีน้ำน้ำตาล น้ำตาลคาราเมลนะคะ แบ่งมาก็ได้เอออ่ามา นี่ ลูกค้าหนูให้ดูเลยนะงานแบบ
ยู เอส Polo
ขุยน้อยอะ ยู เอส Polo ค่ะ อุ้ยไซส์ดีมาก ไซส์โอเคเลย งานขายง่ายลูกค้า งานไซส์แบบอย่างเงี้ย จี ยู ครับ อุ้ยงานปัก นี่ตัวนี้งานปักแบบ crop เนี่ยของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายคละรวมนะแม่ ตัวนี้คือค้าหญิงค้าชายรวมเลย มี crop ค่ะนะคะ มีขอบติดไปด้วยเนาะนะคะ งานไซส์ก็คล้าหญิงขาชายนะคะ oversize ไซส์ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล ลูกค้า สาม เอ็กซ์ แอล ก็ยังมีเลยนะคะ ตัวนี้งานญี่ปุ่นนะคะคุณแม่ นี่ Converse จ้ะ สีเรียบ สีพื้นนะคะ งานสกรีนงานปักนะคะ ลูกค้าพิมพ์ลาย อันนี้คือตอบโจทย์มากๆ อุ้ยน่ารักมาก โคโลมีเมโลดี้ไมเมโลดี้นะคะ the gang น่ารักมากเลย ลูกค้า โอเค ก้อนเนี้ยเลิศนะลูกค้าค่ะ แบรนด์เยอะเยอะเยอะ <laughs> แบรนด์เยอะเลย
โยโย่
เออ
โยโย่อ่ะ
แบรนด์เยอะเยอะอ่ะ <laughs> แบรนด์ค่อนข้างเยอะลูกค้าไปเปิดลุ้นได้เลย ไปเปิดลุ้นจากกระสอบนี้ได้เลยค่ะ ใครอยากลองขายงานสเวตเตอร์คอกลม เล่นงานญี่ปุ่นนะคะ แนะนำป้ายนี้ได้ลูกค้าป้ายโกดนะจ๊ะ Converse ครับ แต่จริงตัวสเวตเตอร์คอกลมมาขายดีทั้งปีนะลูกค้า งานคอกลมขายได้ทั้งปีเลย เพราะอะไร เพราะว่าใส่เนี่ยค่ะ ใส่กันแดดค่ะ ใส่กันแดดใส่ไปเอ่ออยู่ในออฟฟิศใส่ไปเรียนนะคะน้องๆมหาลัยหรือน้องๆนักเรียนนะคะก็สามารถใส่ได้ งานสเวตเตอร์คอกลมนะคะ ตัวเนื้อผ้าก็ค่อนข้างดีเลย งาน cutting ดีผ้าไม่บางนะคะลูกค้า
จริง
ไนกี้ครับนี่ อุ้ยแต่เนื้อผ้าของญี่ปุ่นนุ่มมาก
ลูกใหม่ก็ยังว่างอยู่นะคะ ใครที่แบบว่าอยากลุ้นเองอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็จองลูกใหม่กันเข้ามาได้เลยต่อเต่าสี่สี่นะคะ
ใช่ลูกค้า
ห้าพันห้า คือคุ้มเวอ
เออ
ร์ เอ
คุ้มเวอร์ลูกค้า
อ คุ้มเวอร์
แจ้งก่อนนะว่าตัวนี้นะคะ อาจจะมีติดตัว half zip กับตัวซิปหน้าไปนะคะ
นี่ New Balance
ไหน New Balance เออ New Balance
สีแดงแรงฤทธิ์มาก
แดงสดด้วยลูกค้า New Balance นะ นี่ลูกค้ามันอาจจะมีติดตัวซิปหน้า แล้วก็ตัว half zip ติดไปประมาณ หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้าขาส่วนงานขุยงานตำหนินะวิขอตีรวมไปเลย
เอาดรอ
Outdoor ค่ะ นี่อุ้ยสีอันนี้ของ จี ยู สีขาวแบบขาวจั๊วะ
ซี
จี ยู ค่ะลูกค้านะงานพิมพ์ลายนี่ zebra เออ zebra zebra มาลาย แบนไหมอ่านี่สวยนะลูกค้าโอเคเลยนี่เห็นไหมงานไซส์ดีมากเนี่ยหนูเทียบกับไซส์ตัววีนะเนี่ยเห็นไหมลูกค้า
ก็คือใส่ได้
อุ้ยเอาดอเยอะจังอะก้อนเนี้ย
ก็คือใส่ได้เลย
ใช่มาอีกแล้วเอาดอค่ะ
เอาโจ
เอาจอแต่ว่าตัวนี้จะเป็นสิบหน้านะลูกค้าแพงนะเอาดอสิบหน้า นี่งานเอาดอสิบหน้าราคาแพงกว่าตัวสวมหัวนะคะ
คือมันวัยรุ่นนิยมเพราะว่ามันใส่กันแดดได้
ถูกต้อง
ใช่ กันแดดกันลมเวลาขี่รถอย่างเงี้ยวัยรุ่นใส่นะคะ
นี่อยู่นี้
วัยรุ่นนิยมเพราะว่าพี่แฟดก็ใส่น้องปอยก็ใส่นะคะเออ
วัยรุ่นนิยม เออ แอดวิก็ใส่ตอนขับรถมอไซค์
จริงน้องแพรยังใส่เลย
วินี่น่ารักมากเลยเป็นขอบลูกค้านี่งานขอบสีม่วงพาสเทลนะสีพาสเทลเยอะนะลูกค้างานญี่ปุ่นเนี่ยแหละหนูชอบมากเลยมันจะเป็นสีแบบตุ่นๆละมุนหน่อยอะไรเงี้ยสีสีไม่ค่อยไปเฉดแบบเปรี้ยงปรางเท่าไหร่อันนี้ของวิเป็นของแชมเปี้ยนนะอุ้ยนี่น่ารักมาก การ์ตูนเรื่องอะไรเนี่ย สีขาวค่ะ คุณแม่แอดฟาซูมให้หน่อยสิ
ว้าว น่ารักเกิน
น่ารักมากเลย
หรือว่าใครอยากได้ลูกรีวิวนะคะ หนูก็จะบอกรหัสแล้วนะ
เอาพี่ยังไม่ได้บอกนะ
อย่าง
ตายแล้ว
<laughs> ใครอยากได้ลูกนี้นะคะ
อ่ะ
โกดหกศูนย์สองนะคะ สเวตเตอร์คอกลมนะคะ ห้าพันห้าร้อย อ่ะคือลูกใหญ่เบิ่มๆนะคะ
ถูก ถูกนะลูกค้า
แม่ไม่ใช่ลูกเล็กนะคะ
ใช่
ก็พอพานศูนย์หนึ่งเข้ามาเลยเนี่ย
ครับผม
งานปักแบบเนี้ย
อุ้ยเท่เท่มากเลยอ่ะ
แบรนด์ก็จึ ง
อันนี้ของพีนัทนะคะ Uniqlo collab อีกแล้ว
พอพานศูนย์หนึ่งได้เลย
ครับผมพอพาศูนย์หนึ่งนะ
นี่
ลูกค้าค่ะ ยืดขาวอะไรนะ พี่วันวิสาบอก ทอมมี่
เสื้อยืดขาวเหรอคะ
ใช่ อุ๊ย อันนี้อะไร แอล เอ ตัวนี้ค่ะ ลูกค้าสวยมาก
ยืดขาว รหัสอะไรพี่วิ
ยืดขาว ลองพิมพ์ว่าขาวเฉยๆดิ นี่ อ่ะมาแม่ ใครอยากได้ก้อนนี้นะคะก็เอฟได้เลยหลังบ้าน
เออเสื้อยืด เสื้อยืดสีขาวคอกลมใช่ไหม หมดค่ะ
ใช่
ถ้าเป็นตัวนั้น สองศูนย์สอง หมดนะคะ
สองศูนย์สองหมด โอ้ นี่ อันนี้ตัวนี้ของวาเลนติโนค่ะลูกค้า
วาเรนติโน
โอ้ย สวยมาก ไปแล้วนะลูกค้า ราเซฟ
พอพานศูนย์หนึ่งจ้าลูกค้างานฉ่ำมากค่ะ
พอพัน ศูนย์หนึ่งค่ะ
ไม่สู่ใจหรอคะ
เอออุ้ย สวยมากลูกค้าเนี่ยหนูให้ดู โทนสีของญี่ปุ่นคือหนึ่งสีสันเขาจะไม่ได้เป็นเฉดสีที่โดดจนเกินไป ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นสีเป็นแบบโทนอุ่นๆละมุน สีแบบคุมโทนนิดนึงเนาะ เทาดำขาว กรมนะคะหรือว่าสีแนวพาสเทลชมพูหวานๆ ฟ้าอ่อนๆ อะไรอย่างเงี้ย สไตล์แบบเออ
คอนเวิ
สีแบบดีอะลูกค้างานตัวเนื้อผ้างาน
ร์ต
cutting ดีหมดเลย เนี่ยพวกงานแบรนด์งานลิขสิทธิ์เยอะมากลูกค้า ใครอยากลองขายงานคอกลมนะ ญี่ปุ่นลูกค้าวีแนะนำเลยงานแบรนด์ลูกค้าไปเปิดคัดได้เลยยูนิจียูนะคะ แล้วก็พวกงานแบรนด์กีฬาจะออกเยอะนะ ของถ้าถ้าตู้ญี่ปุ่น ถ้างานล็อตก้อนญี่ปุ่นจะมาเป็นแบรนด์กีฬาเยอะ แต่ถ้าเป็นของจีนนะคะจะเน้นเป็นสีนะคะสีสันเยอะสกินเยอะงานปักอย่างเงี้ยก็ไปเล่นงานจีนได้ ตอนนี้มีโปรด้วยนะ ศูนย์ศูนย์สาม เจ ลูกค้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนาะนะแต่ถ้าใครอยากเล่นก้อนใหญ่พี่อยากลองเล่นงานญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าพี่ขายถนัดงานญี่ปุ่นก็เล่นป้ายนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าโกดนะ หกศูนย์สอง เอ นะคะ ราคา ห้าพันห้าร้อย นะคะ ราคาดีมากลูกค้า ราคาไม่ได้แบบโดดดีดไปแบบ หกพันเก้าร้อย นะ ตัวนี้แค่ ห้าพันห้าร้อย งาน เก้าสิบ โลจำนวนตัวประมาณ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ บวกลบนะ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบ บวกลบโดยประมาณการนะแม่นะตำหนิประมาณ หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ขาดเปื้อนเสียเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้งานโครงงานขุยลูกค้าไปตัด ตัดออกได้เลย พวกงานตำหนิหรือว่างานพวกผ้าขาวสีตกหรือว่าเปื้อนลูกค้าลองใช้น้ำยาไฮเตอร์มาเลยก่อนนะคะ ลูกต่อไปเหลืออะไรบ้างเนี่ย